ส่วนรายงานพิเศษวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเส้นทางแห่งความไว้วางใจในวาระครบรอบ 120 ปีของเวชพงศ์โอสถในวันนี้นะครับวันนี้จะพาทุกท่านไปเยือนบ้านดินแล้วก็ติดตามภารกิจการส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาชุมชนฝูถังไถจีบ้านเกิดของอากงนะครับสานต่อการสร้างประโยชน์แก่ผู้อื่นและตอกย้ำความกตัญญูที่อากงปลูกฝังไว้อันเป็นที่มาของความไว้วางใจจากผู้คนและชุมชนมากว่า100 ปีติดตามพร้อมกันได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
หมวยตั้งใจเดินทางมาที่หมู่บ้านนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่านี่คือชุมชนบ้านเกิดของอากงผู้ก่อตั้งเวชพงศ์โอสถค่ะ ปีนี้เวชพงศ์โอสถตั้งใจมามอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้
ปกติเนี่ยเราก็มอบทุนให้เป็นประจำแต่ว่าพอช่วงโควิดทำให้เรามาไม่ได้คนไม่ได้มาก็ส่งเงินเข้ามา
ชอบเรียนวิชา
ชอบเรียนวิชาอะไร
你喜欢上？你喜欢学什么课？数学แปลว่าเลขครับ
你喜欢学什么？โอ้ อากงผม ไม่เคยเรียนหนังสือจนเสียชีวิตอ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้คนไม่มีความรู้เนี่ยมันแก้ไขได้เราสามารถจะพัฒนาได้นั่นคือจุดที่ท่านบอกว่าความรู้หนังสือเป็นสิ่งสำคัญมาก นอกจากโรงเรียนก็มีทำสะพานทำถนนติดไฟอะไรพวกนั้นในหมู่บ้านถัดมาก็จะสร้างเป็นโรงงิ้วเป็นที่ประชุมของชาวบ้านด้วยก็กลับไปเกี่ยวกับการศึกษาอีกมาทำห้องสมุด ทางโรงเรียนเขาก็ให้เกียรติจารึกชื่อโฮกันตึง ไว้บนนี้เลย ก่อนเสียอากงได้สั่งกับลูกๆท่านเพื่อให้ลูกหลานของหมู่บ้านนี้เนี่ยไม่ประสบ ทุกข์แบบท่านท่านก็อยากจะพัฒนาหมู่บ้านให้ดีขึ้นโดยการเสริมการศึกษาก็เลยสืบสานปณิธานของอากงโดยที่มาสร้างอาคารเนี่ยครับจะมีคำสลักอยู่4คำคือไปเนียนชูเหรินต้องการให้เจริญ100 ปีสร้างคน
มาประเทศจีนครั้งนี้หมวยประทับใจมากค่ะได้เห็นถึงความตั้งใจที่ส่งต่อกันมาเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินบ้านเกิดของอากงการพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่องได้เห็นรอยยิ้มและความสุขของพี่น้องในชุมชนไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมเวชพงศ์โอสถถึงได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องที่นี่ตลอดมา